หมายความว่าถ้าหากว่าเราศึกษาธรรมะที่เป็นธรรมะจริงๆเนี่ยถึงแม้ว่าเราอยากจะเป็นคนดีก็เป็นคนดีได้มากขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
หวังเพื่อใคร
หวังเพื่อตัวเราเองค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเรียนธรรมะเพื่อเราจะได้สบายใจถูกหรือผิด
ไม่ถูกแน่นอนค่ะ
ค่ะเพื่อเข้าใจความจริงเพราะว่าชีวิตมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์บังคับบัญชาไม่ได้
หมายความว่าขณะที่สภาพธรรมะอะไรเกิดขึ้นนะคะเราก็เข้าใจสภาพธรรมะนั้นตามความเป็นจริงใช่ไหมคะโดย
ค่ะ
ค่อยๆละคลายความเป็นตัวตน
เข้าใจถูกขึ้น
เข้าใจถูกขึ้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์สจินค่ะ
ครับกราบเรียนท่านอาจารย์ครับก็ได้ฟังถึงความเป็นจริงของธรรมะที่กล่าวถึงสภาพธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไปครับที่ท่านอาจารย์ได้สนทนาตั้งแต่เช้าใน ความเป็นจริงของธรรมะที่กล่าวถึง ไม่มีครับ ซึ่งในอรรถกถาทั้งหลายนะครับก็ได้อธิบายถึงความเป็นจริงของสภาพธรรมะไว้นะครับว่า สภาพธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัยที่เที่ยงแม้อย่างหนึ่งย่อมไม่มี เพราะอัตถะว่า มีแล้วกลับไม่มีท่านอาจารย์ครับก็ ทุกคำที่ได้ยินได้ฟังก็เพื่อประโยชน์คือความเข้าใจในความเป็นจริงของสภาพธรรมะที่เกิดแล้วดับไปจริงๆ แล้วก็เมื่อสักครู่ที่ท่านอาจารย์ได้สนทนาถึงความละเอียดของปัญญาที่ค่อยๆเจริญขึ้นที่เป็น วิปัสสนาญาณขั้นที่สามารถที่จะประจักษ์ในความดับไปของสภาพธรรมะครับท่านอาจารย์ครับที่มีข้อสรุปก็คือว่าเพื่อให้เห็นถึงความไม่มีสาระของสภาพธรรมะครับก็กราบเรียนท่านอาจารย์ถึงความไม่มีสาระของสภาพธรรมะครับ
ค่ะถ้าไม่มีแล้วยังพอใจยังติดข้องไหมคะยังเป็นสาระไหม
ทั้งหมดก็เป็นไปเพื่อขัดเกลาละคลายความติดข้องจริงๆครับ
ค่ะเพื่อละคลายคิดว่ายังมีอยู่ซึ่งเป็นอัตตสัญญา จำไว้ว่ามีในสิ่งที่ไม่มี
ตรงนี้ครับท่านอาจารย์ครับเป็นเรื่องที่ละเอียดมากเลยตรงที่ว่าสภาพธรรมะเกิดแล้วดับเลยไม่กลับมาอีกแต่ว่าก็ยังจำว่ายังมีอยู่ยังคงอยู่
ค่ะ ค่ะเมื่อจำว่ามีก็ยังติดข้องพอใจในสิ่งที่เข้าใจว่ายังมี เพราะฉะนั้นความพอใจเกิดเมื่อไหร่ ระลึกได้ไหมว่าไม่มีพอใจในสิ่งที่ไม่มี แล้วก็ความพอใจนั้นก็ไม่มี
ขอเรียนถามว่า มีเมื่อคิด ดังนั้นถ้าทิพย์คิดถึงคุณกนกวรรณจะมีคุณกนกวรรณเหรอคะ ต้องไม่มีคุณกนกวรรณแต่ว่าคิดมีจริง
ค่ะแล้วคิดเรื่องใคร คิดถึงใครคิดเรื่องใคร
คิดเรื่อง คิดถึงคุณกนกวรรณ
ค่ะคิดถึงชื่อด้วยความจำกนกวันนี้ไม่ใช่กนกวันอื่น
ค่ะ
แค่จำได้รู้จักแค่คิดก็เรื่องอื่นก็มาหมดเลย เรื่องหน้าเรื่องตาเรื่องสารพัดเรื่อง ถ้าบอกว่าคิดถึงคุณกนกวันแล้วเป็นหน้าอื่นได้ไหม
หนูสงสัยมันประโยคหมายถึงคำพูดนะคะมันทำชวนให้สงสัยว่า
ค่ะ และเวลาที่บอกว่าคิดถึงคุณกนกวันเนี่ยคิดแค่ชื่อ หรือว่ายังมีการจำรูปร่างหน้าตาคุณกนกวันด้วย หรือแค่ชื่อกนกวันกนกวันโดยที่ไม่มีอะไรปรากฏในความคิดหรือจำ
มีเมื่อคิด
ในความจำจำเรื่องจำชื่อจำหน้าจำสารพัดจำ
ขณะนั้นมีเหรอคะ
แล้วแต่จะคิดถึงอะไรก็จำ จำสิ่งที่กำลังคิดแน่ๆค่ะไม่ได้จำอย่างอื่น ถ้าคิดถึงคุณกนกวันจำอื่นได้ไหม
ยังไม่มี ไม่ได้แต่ว่านั่นคือมีเหรอคะ
มีคิดไงคะ
ม
แล้วก็มีจำ
ีคิด ค่ะมีคิดมีจำ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าประโยคที่ว่าแบบมีเมื่อคิด
เพราะฉะนั้นจำว่ามีอัตตสัญญาคือคุณกนกวัน ไม่ได้ประจักษ์แจ้งเลยว่าไม่มีจึงจะเป็นอนัตตสัญญา
ยังไม่เคลียร์ท่านอาจารย์คะมีเมื่อคิด
ค่ะ มีอะไรเมื่อคิดอะไร
มีความจำในสิ่งนั้น
ค่ะ
และก็
ถ้าไม่จำจะคิดไหม
ไม่คิดนะคะ มีเมื่อคิด
ค่ะเพราะฉะนั้นขณะที่คิดก็มีจำ
กับ
และคิดอะไรก็จำเรื่องที่คิดนั่นแหละไม่ใช่จำอื่น
ค่ะ